ไม่ดีถ่อยเลยคุณเหาะงตาตอนย้อนนาตอนย้อนมันทำให้เราไม่เล่นประมาทเว้ยกูรู้คำว่าตอนย้อนแล้วมันแปลว่าอย่าเล่นประมาทใจเย็นเย็นอะไรนะมันทำให้กูโหดขึ้นไงพอกูใจเย็นไอะเมนกูมีนี่ซองทรงทรงยาว อะไรอะไรอ่ะไอ้โหมูปากนี้ตายะนี่อ่ะตายว่าทัวร์ดีกว่าไหมเออมีสกินซองยาวแจกใหม่ด้วยเห็นเปล่าสกินเอ ในกิจกรรมใหม่อะมันมีสกิมซองยาแจกฟรีแหละมันจะเป็นแบบให้ตอบคาถามอะไรบ้างเนี่ยกิจกรรมไหนมึงมึงไม่เห็นเหรอมันไม่มันคล้ายๆแบบเออใช่ใช่ใช่ไม่เห็นเรื่องอะไรไม่เห็นเรื่องไงมันก็ตามนะไม่งั้นแหละมันกูไม่มันกูโง่เอานี้ควายม่อยุตึงมันมีเยอะเออครับมาถึงกิจกรรมาหมดกูไม่เห็นเลยถึงเวลาบอกแล้วเพื่อน

ไม่เสียหายแอกนแล้วโอ้น้องเล็ตินเลยค่ะเสดครับตินเลยค่ะเสจเฮ้ยลูกมึงไม่เอาหรอวะเอ้กูกูเห็นไอวอลเป็ร้อยลูกไม่เอาอะ <c oughs> มีไอวอลกี่โลเนะนี่ย มมีกี่ลูกแล้วมึงกับมีเออมึเท่ากันเท่ากันแหละเท่ากันแหละเท่ากันแหละมีสี่พอดีไอ้เคี้ยร้องเจอเป็นร้อยมีสี่ทำไมอะครับกูสากูสาจะดองไว้เก็บไม่แบ่งไงกูนึกว่ามึงไม่มีกูโหลดก็ลงดูเถกมาไเลยล่ะเขา